ทีนี้จะมาจัดการเลยนะคะ
แต่งหน้าภายใน 2 นาทีมาดูกันค่ะ
ง่ายๆอันนี้อุทัยทิพย์ลงไปเกลี่ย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 ค่ะเพื่อนๆเกลี่ยอันนี้ หน้าสดของเรานะคะหน้าสดอ่ะดูก่อนที่จะแต่งหน้านะคะอ่ะเกลี่ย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  ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่ ไปทำงานแล้วก็แต่งอย่างนี้แหละนะคะ อ่ะอันนี้นิดนึง นิดนึง จับเวลาช่วยกันนะคะ เบื่อคุณสามี เวลาเร่งๆนะคะเร่งๆทำโน่นทำนี่นะคะอันนี้เนื้อแป้งเขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคค่ะ นะคะ โอเคชอบค่ะชอบแป้งยี่ห้อนี้ ราคาถูกด้วยค่ะ100 กว่าบาท ราคาก็ถือว่าโอเคนะ เราอาจจะซื้อตอนที่มันโปรโมชั่นแค่100 กว่าบาทก็ถือว่าโอเค เนื้อเขาโอเคเลยทีเดียวนะคะ ใช้แป้งตัวนี้ หลังจากที่ทาแป้งแล้วอ่ะ เอาตัวนี้ค่ะ ทาให้มันเลื่อมๆที่ตาสักหน่อยนะคะ เอาแบบง่ายๆค่ะไม่รู้ว่า ใครมีขั้นตอน อะไรยังไงนะคะ อันนี้แต่งหน้าแบบอยู่บ้านง่ายๆนะคะก็คือ เล่นๆที่บ้านออกข้างนอกเวลาที่ ไม่ได้ไปไหนนะคะไปทำงานแล้วก็แต่งสไตล์เนี้ยค่ะ นี่เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเติมด้วยลิปตัวนี้ค่ะ ลิปแมท เล็กๆ เห็นไหม แต่งหน้าภายในเวลา2 นาทีนะคะเสร็จละ